เขาใช้ตัวไหนผมก็ใช้ตัวนั้นนะครับปลาตัวละแสนผมก็สามารถใช้ได้ ขอโทษทีเถอะคนรุ่นที่กินเนื้อเผานี่เขาตายไปหมดแล้ว สวัสดีครับยอดรักแววสีลาบลับลับ ปรีดี สี่สามครับ ตอนนี้เปิดร้านอาหารอีสานอาหารญี่ปุ่นอยู่ลูกค้าก็ตั้งให้ครับลูกค้าก็มานั่งกินแล้วก็บอกว่าเออไปร้านไหนลับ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 
อ๋อ
มันมีอีสานญี่ปุ่นผสมกันครับผม
อาหารอีสานกับอาหารญี่ปุ่นจะไปด้วยกันได้
เข้ากันได้ครับคนเราเข้ากันได้อาหารเข้ากันได้ครับผมความลงตัวมันก็ได้อยู่นะผมว่า <laughs> คืออยากให้คนมานั่งทานดูประมาณนี้ ผมเป็นคนอีสานผสมผสานกันลองดูไง
ขนาดเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ด้วยความที่เกิดเป็นคนอีสานพื้นเพคนอีสานแล้วอาหารญี่ปุ่นไปได้มาได้ยังไงพี่
ใช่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  ผมทำมาตั้งแต่เด็กแล้วครับผมโอ้สามสิบกว่าปีจุดอิ่มตัวก็ไปอยู่ international go international มาสิบปีครับไปอยู่ต่างประเทศมาแล้วก็กลับมาเปิดร้านที่นี่เป็นเป็นเป็น
เรียนรู้ความเป็นอาหารญี่ปุ่นจากคนญี่ปุ่นเลย
เป็นคนญี่ปุ่นแท้ๆเลยครับเป็นอาจารย์ก็เรียกเซนเซ่เซนเซ่วอตชิวันนี้ห้องยื่นเดเซอร์เทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกันเอาง่ายๆคือกรุงเทพเมืองไทยเรานี่เป็นอาหารภาคกลางใช่ไหมล่ะภาคใต้ก็เป็นอาหารใต้เขาก็มีเหมือนกัน
เราก็เลย อ่า ไอ้ญี่ปุ่นกับอีสานเนี่ยมันลงล็อกกันได้
ครับมันมีจุดเด่นของมันจุดเด่นคือว่าตัวดิบวัตถุดิบวัตถุดิบที่เป็นเป็นของดิบนะคนอีสานเขาก็กินนะของดิบเป็นพวกเนื้อดิบตับดิบนะซอยจุใช่ไหมล่ะ
ตรงไหน อ๋อ อ่า อ่าอ่า
คนญี่ปุ่นก็ดันมากินเหมือนกันพวกเนื้อม้าเนื้อปลาวาฬน้ำจิ้มของเรามันก็ออกขมเผ็ดของเขาจะเป็นพวกน้ำมันงาพวกซีอิ๊วพวกไม่ค่อยไม่ค่อยเน้นความเผ็ดไงวัตถุดิบสำคัญถ้าสดมาแล้วเก็บมันอร่อยมันก็อร่อยได้
พอ ถ้าดูตามร้านดูลักษณะร้านจริงๆอาหารอีสานร้านลาบแต่พอมากินเนี่ยเอ้ยอาหารญี่ปุ่นมันสุดจริงคือแบบมันก็เทียบได้กับร้านใหญ่อ่ะ
คือไม่น่าใช่ ครับ เขาใช้ตัวไหนผมก็ใช้ตัวนั้นนะครับปลาตัวละแสนผมก็สามารถใช้ได้ ตอนนั้นเผาไฟเลยครับมันเป็นอาหารญี่ปุ่นโอนสไตล์นะนานมากแล้วถ้าแบบว่าคนคนกินอ่ะขอโทษทีเถอะคนรุ่นที่กินเนื้อเผานี่เขาตายไปหมดแล้ว <laughs> แต่ผมเอามาประยุกต์ขึ้นมาใหม่ไง
อ๋อมันเป็นอาหารญี่ปุ่นแต่แต่ลึกไปอีก
ใช่มันลึกครับ
ซึ่งก็หากินไม่ได้ในร้านอาหารญี่ปุ่นทั่วไปด้วยที่แน่
เขาอาจจะลืมไปผมเพราะว่าผมผมยังติดยุคเก่าอยู่
ๆขอห้าอย่าง
เป็นเป็นลับๆครับเป็นเมนูลับๆคือบอกไม่ได้ให้มาคือถามที่หน้าร้านว่าเออวัตถุดิบวันนี้วัตถุดิบตัวไหนมีราคาไม่แรงครับแน่นอนนะปลาไทยอร่อยหลายตัวนะปลาทะเลเนี่ยมาก้อยยิ่งอร่อยนะ คนไทยเก่งเรื่องการกินเขากินเขาจะรู้ fresh salmon หรือว่าเป็น fish salmon มาทุกสิ่งทุกอย่างประกอบกันนะพี่มันรวมกันมันถ้าภาษาอีสานก็บอกว่าโฮมกัน you know home home คืออะไรครับ
อ่าเหมือนโฮม
<laughs> โฮมไม่ใช่บ้านนะ
อ่าอ่า
การทำอาหารมันขึ้นอยู่กับจิตใจของเราเป็นเป็น art ตัวหนึ่งนะวันไหนเมียด่ามาว่ากูไม่อยากทำอาหารมันเค็มยิบหายป่ะเออนั่นนะมันเป็น art เหมือนกัน
เพราะไหนเมียด่าเราก็จะเปลี่ยนเมียไปเรื่อยวันพรุ่งนี้เราไปอีกคนหนึ่งเราก็เปลี่ยน
ใช่ใช่ใช่ดี ดีดีดี あのはลาบลับลับは日本料理とอีสาน料理ปรีดีพนมยงค์ สี่สิบสามร้านอยู่ปรีดีพนมยงค์สี่สิบสามสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดครับศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ หก ศูนย์ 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 ห้าจอห์นลักแววสีครับเปิดปิดนี่ไม่ชัวร์
เวลากินข้าวทั่วๆไปมาแล้วเจอแน่ไม่ต้องห่วง
ได้ครับได้มามาเลยครับเชิญครับลาบลับลับปรีดีสี่สิบสามให้โดโซอาริกาโตโกไซมาสึ
อ่าเรียบ
<laughs>